โรงหมักเหล้าขาวในชนบทของประเทศจีนเป็นยังไงวันนี้จอยจะพาทุกคนมาดูกันนี่ก็คือทางเข้าค่ะทุกคน
และ
เปิดประสบการณ์ใหม่ให้กับสาวไทยแบบเรามากๆ
ต้องบอกก่อนนะคะว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปที่พาเพื่อนๆดูบรรยากาศของโรงหมักเหล้าที่นี่กันนะคะ
แต่ถ้าใครถามถึงวิธีขั้นตอนกระบวนการหมักไม่มีให้เด้อว่าด้วยเรื่องของการใช้พื้นที่ให้คุ้มเนี่ยต้องยกให้พี่จีนเขาจริงๆนะคะ อย่างเช่นพื้นที่ว่างข้างๆบ้านตรงนี้ค่ะเขาก็จะใช้ปลูกข้าวโพดทำเป็นสวนข้าวโพดขนาดเล็กสามารถสร้างรายได้ได้อีกอย่างหนึ่งเลย
มาค่ะเพื่อนๆตรงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของหน้าโรงหมักเหล้าที่จอยจะพาทุกคนมาดูวันนี้กันนะคะ
บอกเลยว่าทุกคนเห็นแล้วก็จะตะลึงและก็จึ้งมากๆแน่นอนเรื่องของสุขอนามัยณจุดนี้มองข้ามไปก่อนนะคะทุกคน
ใน อันนี้
ก็จะเป็นข้าวฟ่างนะคะ หรือว่าที่คนจีนเรียกว่าเกาเหลียงนั่นเอง
โรงหมักเหล้าที่นี่เนี่ยเขาจะใช้ข้าวฟ่างเป็นส่วนประกอบในการหมักเหล้าขาวนะคะ
ตรงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศข้างในของโรงหมักเหล้านะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆดูบรรยากาศข้างในนี้ไปพร้อมๆกัน ตอนแรกที่เข้ามาเนี่ยจอยแอบตกใจนิดนึงนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันจะสะอาดไหม เราก็ถามแฟนไปนะคะว่าเธอที่นี่มันสะอาดจริงๆใช่ไหมพูดกับจอยว่าเราดูแค่สถานที่อะเราอาจจะรู้สึกว่ามันไม่สะอาดเขาบอกว่าขั้นตอนวิธีการทำการหมักอะค่ะสะอาดหมดทุกขั้นตอนผ่านกระบวนการผลิตต่างๆมาแล้วเนี่ยเขาก็จะนำเหล้าที่ได้มาหมักใส่โอ่งไว้แบบนี้นะคะ
เขาก็เลย แต่ พอ แล้วเวลาที่ร้านเขาจะขายให้กับลูกค้าเขาก็จะแบ่งขายใส่เป็นกระปุกแบบนี้ให้กับลูกค้า
ซึ่งพ่อของแฟนจอยอะค่ะเขาเป็นลูกค้าประจำที่นี่ ปกติก็จะมาสั่งซื้อเป็นแกลลอนแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาไปแบ่งขายต่ออีกทีนึงจริงๆเจ้าของร้านเขาก็น่ารักนะคะ
จริงๆ
เขาก็จะให้เรา test สีแล้วก็ test กลิ่นก่อนว่าเราโอเคไหม ถ้าสมมุติว่าเราไม่โอเคเนี่ยก็สามารถเปลี่ยนไปลองไหอื่นได้นะคะ พอเราโอเคแล้วเนี่ยเขาก็จะทำการตักใส่แกลลอนตามขนาดที่เราสั่งซื้อไปนะไหที่เขาใช้หมักเหล้าที่เนี่ยเขาก็จะเอาฝังดินแบบนี้ไว้ทุกไหเลยนะคะ เขาเรียกว่าไหหรือว่าโอ่งอะทุกคนภาคเองก็ยังงงเองนะคะ
จอย
สรุปว่ามันคือไหหรือแต่นั่นแหละค่ะที่เขาต้องเอาไหฝังดินไว้แบบนี้ก็เพื่อป้องกันการระเหยของเหล้านะคะ
โอ่ง ได้มาเรียบร้อยแล้วค่ะเหล้าขาวของเราเดี๋ยวให้เพื่อนๆทายกันนะคะว่ากระปุกนี้ราคาเท่าไหร่เดี๋ยวจอยจะตอบเฉลยไว้ในคอมเมนต์ให้นะคะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
สำหรับ